วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงไรเดอร์ที่ใช้พลังรุ่นพี่โดยเฉพาะเลย
ครับผม เออฮะ
นะครับจากกากไปเก่ง หรือว่าจากเก่งไปกาก
เออ จากเก่งไปกาด
จากเก่งไปกากนะครับขอโดยคุณพิกกี้นะครับส่งมาทั้งหมดสี่ร้อยกว่าบาท
ครับ เออ โอ้โหขอบคุณมากครับ
<laughs> ส่งมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว
ใช่
นะครับแต่ว่าเพิ่งมาได้เดือนนี้เพราะว่าหลังๆนี่มีแต่อาเซียทั้งนั้น
เออ อ่าใช่ฮะ
ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยพี่ไม่ได้ทำให้ผมสักทีนึง
ครับผม เออ
เสียเขาเยอะ
ใช่
ช่วงนี้นะครับอ่ะวันนี้ต้องจัดให้กับคุณพิกกี้เลยแต่ว่าคุณพิกกี้เขามีข้อแม้เยอะเหมือนกันนะ
อ่าข้อแม้ยังไงฮะ
เขาบอกว่าไม่นับร่างพิเศษที่ใช้พลังไรเดอร์คนอื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นมาสค์ไรเดอร์โกดนะครับที่มีร่างพิเศษที่ใช้พลังไรเดอร์คนอื่นเดี๋ยวเราจะเรียงจากเก่งสุดไปกากสุดแล้วกันนะครับอ่ะเก่งสุดแน่นอน
ครับผม อะไรฮะ
คาเมนไรเดอร์ จี โอ อันนี้เนี่ยต้องยอมรับกันหลายศาสตร์เลยว่าอันนี้คือไรเดอร์ที่เก่งที่สุดเพราะเขามีโอมะ จี โอ อยู่
อ๋ออันนี้เรารวมโอมาจิโอด้วย
ใช่ครับเพราะโอมะจีโอเนี่ยเขามีไรวอทที่สามารถ
อ๋อ อ่าครับ
summon รุ่นพี่ออกมาได้
อ่าครับผม
จำได้ไหมตอนที่ จี โอ ร่างแกน จี โอ เนี่ยมาเจอกับโอมะ
อ่าครับเออ
จี โอโอมะ จี โอ ก็ใช้ summon รุ่นพี่ได้เหมือนกัน
อ่าครับผม
summon คูกะใช่ไหม
ใช่ฮะ
เห็นนะทำไมเขาต่อสู้ได้
เออ ใช่ครับผม
ทำไมเขาใช้พลังรุ่นพี่ได้
เออครับ
จีโอ เนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องการใช้พลังรุ่นพี่ทั้งเรื่องอยู่แล้ว
ใช่ครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ไลวอชของรุ่นพี่แต่ว่าไม่ใช่เป็นหน้ารุ่นพี่โดยตรงนะ
ครับ เออครับผม
จะเป็นเกราะ
ใช่ครับผม
เอาเกราะมาสวมให้หน้าตาคล้ายกับรุ่นพี่แล้วก็สามารถใช้พลังของรุ่นพี่ได้
ครับ ครับก็คือแก่นของ จี โอ ก็คือเป็นพลังของพวกไรเดอร์อยู่แล้วมันก็เลยตรงธีมแล้วประกอบกับ
เออ
จี โอ เนี่ยมันสามารถ
เออ
อี โว เป็นโอมา จี โอ ได้ด้วยไง
เออ
มันก็เลยเข้าเขาเลย
ร่างต่างๆมากมายนะแต่ว่าร่างต่างๆส่วนใหญ่เนี่ย
อ่าใช่ครับ เออ
ก็ต้องใช้พลังรุ่นพี่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น จี โอ ทู ก็ใช้พลังรุ่นพี่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะครับแล้วก็ร่างโอมะฟอร์มก็ใช้พลังรุ่นพี่เหมือนกัน
อันนี้มี summon ร่างสุดยอดของคาเมนไรเดอร์รุ่นพี่มาด้วยนะ
เห็นป่ะทุกร่างแม่งใช้ร่างรุ่นพี่หมดเลยแล้วก็เป็นไรเดอร์ที่ค่อนข้างที่จะล้มยากถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวเองล้มเขา
เออ อ่าใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
นะครับอ่ะตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของคาเมนไรเดอร์ จี โอ เก่งอันดับหนึ่ง
ครับผม
อันดับที่สองนี่ก็ถือว่าเก่งระดับหนึ่ง
อ่าครับผม
นะครับก็คือตัวของคาเมนไรเดอร์ดีเคดโด
ใช่ครับ
หลายคนคงจะชื่นชอบแต่ว่าหลายคนคงจะแบบเฮ้ยไม่ชอบไอ้ร่างล่าสุดอะ
อ่าทำไมอ่ะ
ไอ้ร่างดีเคดคอมพีทยี่สิบเอ็ดอะที่โดนโอมาจีโอตบอะ
มันยังไม่ได้โชว์อะไรเลยนะเอาจริงร่างเนี้ย
เขาแค่โชว์แบบเอาปืนดีเอ็นมาถือนะแล้วก็กำจัดอินเวสแล้วก็ไปต่อสู้โง่ๆกับโอมาจิโอ
เออ เออ ครับผม
นึกว่าจะใช้พลังรุ่นพี่ไม่ใช้นะ
เออ
กะจะใช้ยัดถ้าไม่ตายอย่างเดียว
ใช่
ยัดถ้าไม่ตายเจอ จี โอ หยุดอย่างง่ายดาย
โอ้โห
ทำไมมันกากอย่างนี้แต่ว่าเอาจริงดีเคทเนี่ยถือว่าเป็นไรเดอร์ตัวแรกๆเลยที่ใช้พลังรุ่นพี่โดยตรง
ใช่ฮะ ใช่ถ้าเกิดว่าทุกคนคิดถึงเนี่ยไรเดอร์ที่ใช้พลังไรเดอร์ด้วยกันเองก็ต้องดีเขียนนะ
เออ ใช่ครับเพราะว่าดีเคทเนี่ยเขาจะมีการ์ด
อ่ายังไงครับ
รุ่นพี่โดยเฉพาะเลย
เออ
คือถ้าเกิดว่าใส่การ์ดลงไปเนี่ยคือหน้ารุ่นพี่มาเลยเปลี่ยนแค่เข็มขัดไม่ว่าจะเป็นไอเข็มขัดดีเคธรรมดาและก็ไอดีเคสีชมพูอ่ะ
เออครับผม เออ ใช่ครับผม
ก็ใช้พลังรุ่นพี่เหมือนกัน
เออครับผม
ไม่ว่าจะเป็นดีเค Complete Form
เออครับ
ก็ใช้พลังรุ่นพี่ summon รุ่นพี่ออกมาเหมือนกัน
อ่าครับผมเอามาแบบว่าใช้ท่าไม่ตรงท่าไม่ตายเป็นท่าทางอย่างงู้นอย่างเงี้ย
เออ เออ
ในร่าง complete form เราก็เห็นมาแล้ว
สำหรับดีเคตัวนี้นี่เองนะครับให้อันดับที่สองเลย
โอ้โห ครับผม
อันดับที่สามต่อเนื่องกันมาเลยเพื่อนเขาก็คือคาเมนไรเดอร์
เอาทำไมฮะ
ดี เอ็น นั่นเอง
โหตัวนี้มันมันไม่กากอะคุณมอส
แต่ว่ามันสามารถถ่วงเวลาได้คุณใจครับ
เอาเหรอยังไงบ้างฮะ
มันสามารถ summon ไรเดอร์ถึงไรเดอร์ตัวนั้นเนี่ยมันจะไม่เก่งเท่ากับตัวหลักก็ตามแต่ว่ามันก็ทำให้คนที่เป็นศัตรูอ่ะเสียเวลาได้สักพักใหญ่เลยนะ
อ่าครับผม เออ เออใช่เพราะจุดประสงค์ ดี เอ็น น่ะเพียงแค่ถ่วงเวลาเพื่อจะตามหา item ที่เขาต้องการ
ที่จริงอ่ะผมชอบ ดี เอ็น มากกว่า ดี เค นะในช่วงแรกๆนะแต่ว่าแม่งพอมาแพ้ไอ้ตำรวจในเดนโออ่ะไอ้สัตว์ได้แม่งกากมาก
อ้าวทำไมครับ อ๋อที่ มันโดนไล่ล่าทั้งเรื่องอะนะ
โดนไล่ล่าเหมือนหมาที่หนีหัวซุกหัวซุนอ่ะ
เออครับผม
ผมไม่น่าเชื่อว่าเอ้ยมันจะมีมุมนี้ด้วย
อ๋อ เออใช่เพราะว่ามาในเรื่องของดีเคอะเขาแบบว่าทำตัวเท่เหมือนกับไม่เคยจะแพ้เลยนะในเรื่องนี้แค่เสียหลักอย่างเดียวคือโดนขโมยไอ้ปืนดีเอ็นแค่นั้นเอง
เออ เออแค่นั้นเองแต่ว่าแม่งมาแพ้ตอนไอ้ภาคไอ้ที่มันไปเจอกับไอ้ตำรวจอ่ะ
อ่าฮะ เออ
แค่นั้นเลยแม่งหมองมากผมก็เลยให้แม่งแพ้ดีเคไป
ใช่ เอาละแต่ในภาคนั้นเขาได้ร่าง complete form ด้วยนะ
แต่ไอ้ร่าง complete form ของเขาเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าสามารถ summon ตัวร้ายหรือว่าดาร์คไรเดอร์ออกมาได้
โอ้ย
แค่ใช้ท่าไม้ตายนะ
เฮ้ยแต่อย่างนั้นเขาก็เอามาเรียงกันไง
เอาไปโชว์
เรียงเป็นตับเลยนะ
เออ
อาร์คเนี่ยยืนข้างหลังหัวโด่มาเลยอะไรเงี้ยโอ้โห
เออเขารู้ว่าเขาเบิ่ง ซี จี อาร์เขาก็เลยไม่อยากให้อาร์คไปต่อสู้ขี้เกียจใช้แบบ
อ่า อะไรอย่างนั้นป่ะ
ซี จี ตัวใหญ่ตัวเล็กก็เลยเอายิงทื่อๆอย่างนี้แหละ
อ่าครับผม
ธรรมดาไปแต่ว่าก็ถือว่าไรเดอร์ ดี เอ็น เนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่คนใช้คนใช้มันสุขุมแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นยังไงเพราะตอนแรกเขาบอกเขาจะเลิกขโมย
อืมใช่ใช่ ใช่ครับ เออ
แต่ในภาคเอาไซเดอร์มึงกลับไปขโมย
ใช่
ก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยไอปากที่พูดมาเนี่ย
อ่าครับผม
มันเชื่อถือได้หรือเปล่า
อ๋อครับ
อ่ะตัวต่อมาคุณใจครับ
ครับผม
ก็คือตัวของซีรีส์ จี โอ คือตัวของ Kamen Rider Great
เออใช่
ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นคู่รักคู่แข่งกับ จี โอ ในช่วงแรกๆผมไม่รู้นะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นว่าโอมา
เขาแค้นอะไรยังไงฮะ
จี โอ เนี่ยมันฆ่าพี่น้องของเขาไปเยอะมาก
อ่าครับผม
เขาก็เลยไปแค้น จี โอ ตอนยังวัยเยาว์อยู่
โอ้โหยังไม่รู้เรื่องหายไปเลย
ยังไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าเขาเนี่ยเสือกแพ้ว่ะ
แพ้อะไรอ่ะ
ตามล่าก็ตามไม่ได้
โอ้ใช่
ขนาดคนธรรมดายังตามล่าไม่ได้นะแล้วตอนเป็น
เออ
จี โอ ก็ขับรถไล่ตามไม่ทัน
เอ้าอันนี้มันเพิ่งแปลงร่างเป็น จี โอ ทำไมตามไม่ทันอ่ะเอออะไรเนี่ย
เออทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าความสามารถตัวของคาเมนไรเดอร์เกรสหรือคาเมนไรเดอร์เกตเนี่ย
อ่าครับผม
ก็คือสามารถแปลงร่างเป็นรุ่นพี่คล้ายๆกับตัวของ จี โอ เลย
อ๋อใช่ครับ
นะครับคือการสวมเกราะแหละ
ก็เขาใช้จีคูไดเวอร์และใช้ไลวอตในการแปลงร่างอะไรเหมือนกันไง
เหมือนเหมือนกันเลยก็คือพิมพ์เดียวกันเลยแต่ว่าร่างต่างๆของเขาเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่า
เออครับผม ใช่ไง
จี โอ
ครับผม
นะครับเพราะว่าไรวอลเนี่ยอยู่ที่ จี โอ ซะส่วนใหญ่แต่ว่าเขาก็มีนี่เกรดรีไว
เออใช่ เออ อ่าใช่เออใช่
ชิปูเห็นไหมเขาก็มีร่างต่างๆแต่ว่าร่างนั้นเนี่ยมันใช้ทำให้เขาเนี่ยเจ็บป่วยหรือทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตได้
อ่าใช่
เขาก็เลยไม่ค่อยใช้สักเท่าไหร่แล้วตอนตายนะแม่งตายไปสองรอบนะไอ้เหี้ยกากจัดเลย
โอ้โห เออจริง
โดนทั้งอนาเธอร์ริวคิริวงา
อ่าครับผม
ฟาดทีตายเลยต้องให้
โอ้โห
จี โอ ทู มาย้อนเวลาและตอนจบนี่คือคือตาย
ใช่ฮะ ครับผม
น่าจะเป็นคู่จิ้นกันด้วยนะ
เออ
<laughs> ทำให้ตัวของไอ้โทโกะเนี่ยแปลงเป็นโอมาจิโอเพราะว่าเกตตาย
โอ้โห
เออทุกคนยังไม่ตายช่างแม่งนะ
เออใช่
ไม่ได้สนใจแต่ว่าเกตตายเนี่ยเขาเขาไม่ยอม
เขาผูกพันกันมาไล่ตามกันมาตั้งแต่ตอนแรกไงแต่พลังของเกตมันก็อย่างที่ว่าแหละคือมันเหมือนกับ
เออ เออ
จี โอ ไงแต่ว่าที่มันแบบว่าสู้แบบไม่ได้กันเยอะเพราะว่านี่แหละคนใช้เนี่ยมันยังกากอยู่
เออ คล้ายๆกับ Excel เลย <laughs> มาทรงเดียวกันเลย
ใช่ครับผม เออ เอาจริงถ้าเกิดจะกากไม่ต้องเก๊กเออ
เออ นะครับอ่าแล้วก็มีร่างอีกร่างหนึ่ง
โด อ่ะมีร่างแล้ว
เกรดมาเจสตี้
โอ้ใช่ร่างนี้
ที่ได้พลังของ ดี เอ็น มา
ครับผม
ร่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตบทั้งราชันด้วย
โอ้โห
ราชันร่าง summon นะ
เออ ใช่ปีศาจก็ summon มา
summon ทั้งหมดเลยเพราะตอนนั้นนี่อนาเธอร์
เออครับผม
ดี เอ็น เนี่ยเขาอาละวาดไงเขาเลยไม่ต้องไปต่อสู้ซึ่งร่างเกรดมาเจสตี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโหดร้าย
อ่าครับผม โอ้โห อ่าครับผม
และดีไซน์คุณจะได้ชื่นชอบมาก
ให้มึงชอบคนเดียวอะ บ้าบอ เอาไรวอตมาแปะ อย่ากระเท้าแสนปม ไอหาตะปุ่มตะป่ำไปหมด
เฮ้ยแกจิ๋วว่าแย่นะไอ้นี่แม่งแย่กว่าอีก
เออ ใช่เขาเรียกว่าอทุเรศดีกว่า
เพราะว่าหน้าตามันดูเท่แต่ไอ้ตรงดีไซน์ลูกมึงเอาอะไรวอตมาแปะทำส้นตีนอะไรผมว่าให้มาฟักจากตูดดีกว่า
เออครับผม ใช่ เออจริงแม่งแปะเต็มไปหมดเลยโอ้โหอะไรกันเนี่ย
เออ อ่าต่อมาครับอันดับที่ห้าคุณแจ๊คครับ
อ่าอ่าครับผม
ก็คือตัวของคาเมนไรเดอร์เซนเอ้า
เอ้า
ทำไมอะคุณแจ๊คเซนมันแพ้เกรดได้ยังไงอะ
เอ้าเกตเนี่ยมันมีพลังของพวกไรเดอร์เยอะกว่า
จริงเหรอ
ร่างมันก็โหดกว่าผมว่าร่างมาเจตตี้อ่ะมันน่าจะเก่งกว่าคาเมนไรเดอร์เซนนะ
ผมว่าเซนน่ะที่มันอยู่อันดับเนี้ยเพราะว่าคนใช้ต้องบอกตามตรงเลยว่าคนใช้อะถึงถ้าเกิดว่าใจไม่สู้นะ
เออ
มันก็สู้ไม่ได้นะ
คุณอย่าลืมนะว่าไอ้ภาคเอาไซเดอร์อ่ะ
เออ
มันเป็นแค่แบบว่าไม่ใช่ไรเดอร์ตัวหลักนะแต่ว่าเซนมันก็แบบว่าสะง่องสะแง่งแล้ว
คือเซนเนี่ยมันต้องอยู่กับคนใช้
อ่าใช่ครับผม
ถ้าเกิดคนใช้เนี่ยแม่งจีบาถ่ายอย่างเช่นเอาเบลนมาใช้อย่างเงี้ย
อ่าครับผม
คือแม่งตลกเลยนะ
ใช่ฮะ
ถึงมันจะใช้พลังรุ่นพี่ได้มันจะมีการ์ดมากมายการ์ดเนี่ยที่มันใช้คือว่าแม่งใช้แค่ครั้งเดียวนะ
เออ เออ
คือแม่งทำลายทิ้งเลย
เออครับผม
แล้วก็พูดถึงว่ามันใช้พลังรุ่นพี่ได้มันก็จริง
เออครับผม
มันสามารถตบตัวของไม่ว่าจะเป็นดันคุรุโตะแต่ว่าเฮ้ยมันกลับสู้ซีโร่ทีไม่ค่อยได้
อ่าครับผม
ถึงเป็นจะเป็นร่างสกูริยูโตะที่เป็นซีโร่นอตก็ตาม
อ่าใช่ฮะ
คือว่าง่ายถ้าเกิดโดนรุมก็แพ้
ใช่
อันนี้เนี่ยหลายคนอาจจะแย้ง
เออครับผม
ผมคิดว่าเอ้ยผมอาจจะจัดผิดก็ได้
อ่ะ
<laughs> หรือว่าเพิ่งนึกได้ <laughs> คือตอนนี้เซนอ่ะผมต้องรอดูอนาคต
ใช่ใช่ใช่
เพราะอนาคตอาจจะมีเอาไซเดอร์ภาคใหม่
ครับผม
เซนเนี่ยอาจจะเหมือนกับตัวนี้ก็ได้บอนได
เออ
อาร์คซีโร่
ครับผม
อาจจะไปโดนตบเล่นตัวร้ายใหม่ตบเล่นก็ได้
ใช่ใช่แต่ว่าไอ้สี่ตัวที่เรายกมาไอ้สี่อันดับแรกอ่ะ
นะครับ เออ
มันแบบใช้พลังไรเดอร์จนเราเห็นจนชินตาจนเรารู้แล้วว่าเอออ๋อมันใช้เป็นอย่างนี้ต่อสู้เป็นอย่างนี้
เพราะเซนไม่เคยเจอไง
ใช่เซนไม่เคยเจอ
เซนไม่เคยเจอ จี โอ เซนไม่เคยเจอ ดี เค เซนไม่เคยเจอ
ใช่
ดี เอ็น
ใช่
เซนไม่เคยเจอเกรด
ใช่ครับผม
นะครับก็เลยตอนนี้ก็ยังให้ให้เซนอยู่ต่ำๆไว้ก่อน
เออใช่ผมขอ
นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นไรเดอร์ที่น่าสนใจนะเข็มขัดมันมีความคิดของตัวเองนะแต่ว่ามันก็ต้องพึ่งคนใช้อยู่ดี
ใช่ เออ ใช่ครับผม
นะครับอ่ะก็ให้อันดับที่ห้าไปก่อนแล้วกัน
อ่าครับอันดับที่ห้า
ต่อไปครับอันดับสุดท้ายครับคุณใจครับ
อะไรฮะ
ก็คือตัวของคาเมนไรเดอร์เรเจนนั่นเอง
โอ้โ
ซึ่งเรเจนเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกับดีเคเลย
เหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะเอามาเป็นแบบว่าดีเคทรุ่นใหม่หรือเปล่าตอนที่เราเห็นตอนแรกๆอะเพราะใช้พลังก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ หลายคนเขาแบบยกจอยนะว่าอาจจะเหนือกว่าดีเคทเพราะว่าตอนนั้นดีเคทแม่งทำบู้ยี่บู้ยำมาก
เอายังไงฮะ อ่าใช่ครับผม
คอมพี twenty one อะไรเงี้ยเขาไม่เชียร์นะเขาไม่ซื้อนะเขามาซื้อตัวของเลเจนด์แทน
เออ เพราะว่าเลเจนด์เปิดมาตอนแรกๆมันเหมือนจะเก่งมากเลยนะ
เขาเหมือนเขาเป็นราชานะเขาเป็นลูกคุณหนูมาเลย
ใช่ครับผม เออ
คล้ายๆกับ จี โอ อ่ะ
ครับผม
ที่แบบเฮ้ยมันมีแบบเครื่องยศเครื่องแล้วก็มีคนใช้มาสรรเสริญนี่นั่น
อ่าฮะ
แล้วตอนแรกนี่โชว์โหดเลยนะแปลงร่างเป็นรุ่นพี่แล้วไล่กระทืบปีศาจอะไรเงี้ยแต่ว่าต่อมาเมื่อเขาเนี่ยมีร่างใหม่อย่าง
เออใช่ ใช่ เออครับผม
Legendary Legend โอ้โหร่างนี้เอาพวงมาลัยเอาพวงหลีดมาแปะ
เออคือ เออ
นะครับก็สามารถใช้พลังรุ่นพี่ได้
ครับผม
คือการแปลงร่างนะคุณแจนะ
โอ้โหฮะ
คิดดูถ้าเกิดว่ารุ่นพี่ตัวนั้นใช้พลังอะไรได้เขาก็ใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ครับผมแต่ว่าที่เลเจนด์มันอยู่อันดับเนี้ยอ่าโอเคพลังมันดูโกงก็จริงแต่ว่ามันโดนกระทืบเหมือนกับว่ามันแพ้ง่ายไปหน่อย
คิดดูคุณแจนะ อ่า เออ เออในภาคก็อตชาร์ดมูวี่อ่ะ
เออครับผม
แม่งเหมือนจะเก่งนะ
เออ
ไอสัตว์เอ้ยโดนกระทืบยับ
โอ้โห
สู้ไม่ได้ต้องให้ดีเคนมาถ่ายรูปแล้วเอาเอาการ์ดไปแล้วกัน
ใช่ เออ
ไปช่วยมาซะหน่อย
เออใช่
เอาง่ายคือแม่งเสียราศีมาก
ครับผม
คือจากที่แบบว่าคนไว้วางใจว่ามันจะเก่งนะแต่แม่งมันโดนกระทืบอ่ะ
ครับ เออนะ
ถ้าเกิดพูดถึงในซีรีส์มันก็โดนมันอาจจะพังต้องให้กอชานมาช่วยอ่ะ
โอ้โห
มันมีพังบ้างอ่ะแค่นี้ก็ถือว่าไม่ได้แล้ว
อ่าครับผม อ่าอ่าใช่ใช่
ผมคิดว่าไอไอเลเจนด์ตอนนี้ผมว่าก็ยังยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่เท่าไหร่นะ
คือคือแบบเหมือนเป็นตัวละครในซีรีส์กอชาร์ดอ่ะเป็นตัวละครเสริมในซีรีส์
เออ อ่าครับผม
คิดว่าจะโผล่ในจักรวาลอื่นไหม
เออ
ผมว่าอาจจะสู้ดีเคทไม่ได้
อ๋อครับ
ผมว่าดีเคทน่าจะไปต่อได้มากกว่าเลเจนด์
อ่าครับผม
เพราะว่าดีเคทไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่ามันตายนะ
เออ
แม่งโผล่มาเลเจนด์ว่าแม่งไม่ตาย <laughs> แล้วก็บอกไอ้ไอ้ที่ไม่ตายเพราะว่าดีเคทผมมีหลายจักรวาลคล้ายๆกับโซโกะฮะมันแถได้หมดแหละไรเดอร์อะไรเงี้ยก็ตามนี้เลยกันนะครับสำหรับที่เราสรุปมามีทั้งหมดหกตัวด้วยกัน
<laughs> อ่า ใช่ ฮะ ใช่ ครับผม
ที่มีการใช้พลังรุ่นพี่ได้
ครับผม
นะครับก็มี G O D K D N Grade
เออ
เซนแล้วก็ Legend
ใช่ฮะ
นะครับหกตัวนี้ที่เรายกตัวอย่างมานะครับอาจจะมีแบบผิดพลาดบางพี่แล้วตัวนั้นนะพี่ก็ใช้พลังรุ่นพี่เหมือนกัน
เออ ครับผม อ่าครับผม
คือผมต้องการใช้พลังรุ่นพี่โดยเฉพาะ
เอ้คุณพิกกี้เขาขอมาแบบนี้
คุณม็อกกี้เออพิกกี้ ที่จริงบิวก็มีนะ
ใช่ครับ
บิวก็มีแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นร่างพิเศษไง
เออแล้วแล้วมันโผล่มาแค่จึ๊กเดียวอ่ะ
จิกเดียว
บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบีบิวอ่ะแม่งแปลงร่างเป็นรุ่นพี่ได้นะ
แล้วแล้วแปลงร่างแบบเหมือนเป๊ะเลยนะคล้ายๆกับดีเคนะแต่ว่าเข็มขัดไม่เหมือนกันเอ็กเซก็มีแต่ไอตัวนั้นคือร่างพิเศษหมด
เออใช่ เอออะไรเงี้ย เออครับผมใช่
นะครับอ่า
อันไหนอันนี้เราก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะที่ยกตัวอย่างมาแล้วก็เรียงลำดับให้คุณพิกกี้ได้ดูแล้วนะฮะก็ความคิดเราอะนะ
อ่า อ่า อืม
นะฮะถ้าเกิดทุกคนคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็ลองจัดมาได้นะของตัวเองนะ
อืม
ก็ลองมาพูดมาคุยกันดู
ครับ
นะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาขายเสื้อกันอีกเช่นเคยนะ
เอาเสื้อมาโชว์หน่อยฮะ เสื้อหนังแมวนะครับตัวละสามร้อยบาทส่งฟรี
ครับผม
ผ้านุ่มนุ่มนิ่มเหลือเกินนะครับแล้วก็หนังหมี
เออ
limited นะฮะตัวนี้เนี่ยห้าร้อยบาทส่งฟรี
ครับ สี่ร้อย
เออ
นะฮะแล้วก็เหลือไม่กี่ไซส์นะไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล กับไซส์ L นะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าหนังหมาใกล้จะมานะ
ใช่ครับผม
คุณรีบซื้อไปก่อนก่อนที่จะหมดนะตอนนี้เหลือไม่กี่ไซส์แล้วนะ
ใช่ ใช่ครับผม
ตอนนี้หนังหมามันขาดตลาด
อ่าครับ
ต้องเข้าใจว่าขนาดเราเนี่ยยังไม่มีใช้เลย
ใช่ครับผม
นะครับก็ซื้อหนังแมวกับหนังหมีไว้ก่อนแล้วกัน
เออครับ
นะครับหรือว่าถ้าเกิดมีเงินแค่ห้าสิบบาทคุณใจครับ
ไปสมัครสมาชิกที่ช่อง Movie Dog ดีกว่า
เออ
ช่องนี้เนี่ยสมัครสมาชิกไม่พอได้ได้เข้า Discord ได้ได้คุยกับคุณมอนแจดด้วย
คุยทำไมอ่ะ
คุยแบบว่าสารทุกข์สุขดิบไงอยากจะถามเกี่ยวกับอะไรก็ได้อะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยมันเป็นมิติใหม่เลยนะ
มิติใหม่เลยเหรอ
แบบมันมันได้ใกล้ชิดกับคุณมอนคุณแจดจริงๆอะไรเงี้ย
เรามันดังตรงไหนวะเฮียกูก็คนธรรมดา
เออ ไม่รู้แต่คนชื่นชอบไงบางคนก็
อ๋อ
ชอบในการที่เราอัดคลิปมอบความสุขให้ทุกคนอะไรแบบเนี้ยนี่ก็ขอขอบคุณมากเลย
อ๋อ ขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลย
ที่ที่ชื่นชอบพวกเรานะแล้ว
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากขอคลิปอื่นๆมาเนี่ยอย่างคุณพิกกี้หรือว่าคนอื่นๆเนี่ย
เออ เออครับผม ครับ
ก็อย่าลืมแบบส่งเงินมาก็ขอขอบคุณมากผมไม่ได้แบบเอ้ยผมเป็นหน้าเงินนะ
ใช่ใช่ เออครับ
คือผมก็แค่แบบอ่าอยากได้แบบเกียรติน้ำใจเล็กๆน้อยๆหรือว่าให้กำลังใจในการทำงานซึ่งผมขอขอบคุณมากเลย
เออใช่ ไออยากแต่ข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไร
Facebook Fanpage โฟร์ ฟัน หรือว่าก็ Movie Dog
ครับผม
M O V I E
โอ้โหเราแม่นนะ
นะครับอ่าแล้วก็ D O G นะครับตอนนี้นะฮะ
เออครับผม
Movie Dog ของเรานะครับก็มีรายการเกี่ยวกับพวกเรา
เออครับผม
ไปเที่ยวนู่นนี่นั่น
ครับผมโฟฟันเนี่ยก็ไปติดตามได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องโทคุเดี๋ยวผมเนี่ยจะอัปเดตอะไรมากเพิ่มขึ้นเดี๋ยวก็รอติดตามชมแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มอยู่ตัวแล้วนะอยากสนับสนุนเราก็ลองทักมาดูได้
อ่า ครับ อ่า
นะมาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เออครับ อืม
วู้
อะไร ฮะ ที่ผมเห็นมองคุณแจ๊ดมองไปทางนี้บ่อยๆนะผมมองจอคอมคอมมอนิเตอร์
ทำไมเราเราเราติดใจเรื่องอะไรมีคนมาทักเหรอหรือไง
ฮะ คนมาทางเยอะเขาเอาผมเสี้ยนยามองไปทางไหนผมหลอนอะไรหรือเปล่า
อ๋อ